เข่งที่พี่ๆเห็นเต็มหลังรถนี้ก็คือจัดวางเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เตรียมพร้อมสำหรับการขยายพันธุ์หอมแบ่งเลยจ้า หอมแบ่งเลยหรือว่าบัวเลยนะคะ เป็นหอมสายพันธุ์โบราณ ใช้ต้นในการขยายปลูกนะคะ เขาจะไม่ลงหัว ซื้อพันธุ์ครั้งเดียวเราสามารถปลูกขยายพันธุ์เองได้ตลอดชีวิตเลยค่ะ กองนี้ก็จะเป็นดินกับมูลสัตว์นะคะ ที่น้องก้อยผสมไว้เกือบเดือนแล้วค่ะ พอเราพร้อมเราก็ซื้อเข่งมาแล้วก็เอาดินตักเทใส่แบบนี้ได้เลย ตอนนี้ดินเขาก็จะมีความฟูขึ้นเยอะเลยนะคะ มองในกล้องอาจจะดูแบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ค่ะ แต่ว่าดินจริง ๆ คือฟูแล้วก็นุ่มมากๆคำถามจากพี่ๆ เอฟ ซี ก็คือทำไมน้องก้อยต้องปลูกหอมบนเข่งด้วยคะ ปลูกบนดินไม่ได้หรอ ปลูกบนดินได้ค่ะลูกค้าไม่มีปัญหาเลยค่ะ แต่ด้วยความที่น้องก้อยปลูกเยอะนะคะ และต้องการที่จะประหยัดเวลาแล้วก็ประหยัดคนค่ะ ถ้าเราปลูกบนแปลงดินเนี่ยเราก็จะปลูกได้ช่วงหน้าหนาวแล้วก็หน้าร้อนค่ะ แต่ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนที่ฝนท่วมเนี่ยเราก็จะปลูกบนดินไม่ได้ค่ะ เพราะว่าหอมไม่ชอบแฉะที่น้องก้อยเลือกปลูกบนเข่งนะคะ เพราะว่าน้องก้อยวางระบบแค่ครั้งเดียวค่ะ และก็ปลูกยาวๆไปเลยหลายปี โดยที่เราไม่ต้องมายกย้ายขยับเข่งอีกแล้วค่ะ วางตรงไหนเขาก็จะอยู่ตรงนั้น อีกอย่างคือดูแลเรื่องวัชพืชง่ายมากค่ะ เพราะว่าวัชพืชเนี่ยก็จะไม่ค่อยขึ้นมารบกวนเท่าไหร่ค่ะ พอเราวางเข่งวางระบบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ปลูกยาวๆไปเลยค่ะหลาย ๆ ปี และพอน้องก้อยวางระบบเสร็จเรียบร้อยนะคะ น้องก้อยก็ไม่ต้องจ้างคนงานประจำเลยค่ะ เพราะการรดน้ำแบบนี้ค่ะ ก็จะไม่เสียเวลาเราแค่เดินไปเปิดสวิตช์เปิดวาล์วแค่นั้นเองค่ะ ถ้าเราจัดระบบระเบียบวางระบบดีๆเนี่ยมันทำให้เราประหยัดเงินของการจ้างคนงานไปได้เยอะเลยค่ะ น้องก้อยจะบอกว่าหอมทั้งสวนที่น้องก้อยขายแต่ละเดือนเนี่ยเดือนละสี่ร้อยกิโลใช้คนดูแลแค่สองคนค่ะ พอเราวางเข่งเรียบร้อยแล้วเนี่ยสิ่งแรกที่ต้องทำก็คือการคลุมฟางค่ะ การคลุมฟางก็จะคลุมหนาๆเลยค่ะ หลังจากคลุมฟางเสร็จเรียบร้อยก็จะเปิดน้ำรดแล้วก็หมักดินเอาไว้ก่อนค่ะ ส่วนพันธุ์หอมแบ่งเลยหรือว่าบัวเลยรอบนี้เนี่ยก็มีจำกัดเหมือนเดิมค่ะ ถ้าหากพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ มีพร้อมส่งวันที่ สามสิบ เมษายนสามารถสั่งจองกันเข้ามาได้ค่ะ